MARU SHOP บริการเติม Robux อันดับต้นๆของประเทศ มีบริการเติม Robux แบบโค้ดที่เข้าทันทีและ VIP Server ID Pass ใน rate 4-9 และบริการ gift อื่นอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Never Nun นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในโลกพ่อมดกันอีกเช่นเคยนะ ก็สำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับที่ยังทำเจ้าก้อนฟางไม่ได้นะครับ หรือว่าเจ้า tumbleweed นะครับบางคนก็กระโดดไม่ผ่านนะครับก็มันจะมีวิธีแบบทำง่าย ๆด้วยนะครับผมก็เนี่ยสำหรับใครที่ขึ้นรถไฟมาแล้วกระโดดไม่ผ่านนะครับ หรือว่าตกลงมาตายแบบนี้นะครับปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับ เพราะว่าเราเป็นพ่อมดใช่ไหมทุกคน ก็สำหรับพ่อมดเนี่ยเราต้องมีทางแก้เสมอใช่ไหมทุกคน โอเคทุกคนก็สำหรับการแก้ปัญหานะครับที่ทุกคนตายบนรถไฟบ่อยๆนะครับก็มีหลายคอมเมนต์มากๆเลยนะครับที่คอมเมนต์มานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ตัวอย่างนะครับที่หลายๆคนนะครับทำไม่ได้นะครับผมก็เลยจะมาทำให้ดูแบบฉบับง่ายๆนะครับทุกคนก็สำหรับวิธีง่ายๆที่เราจะเอาไอเทมอันนี้นะฮะเราจะบินไปเอาเลยนะทุกคนเราเป็นพ่อมดใช่ไหมเราใช้พลังเวทในการช่วยนะครับในการทำอะไรให้มันง่ายขึ้นนะครับ พ่อมดฝึกหัดทุกคนนะครับให้ทำน้ำยาบินนะครับแล้วก็บินไปเอาเลยนะครับโอเคทุกคนสำหรับใครที่มีเจ้าก้อนฟางนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เนี่ยแนะนำนะครับให้ทำน้ำยาบินนะครับแล้วก็ลงมาตรงนี้นะทุกคนจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่รถไฟตัดผ่านมานะครับในโลกพ่อมดเนี่ยในการสร้างรถไฟนะครับเขาสร้างแล้วก็มาทะลุตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ ดูดิพอเราลงมาแถวนี้นะครับรถไฟก็จะแล่นแบบนี้นะครับบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะอ๋อนี่ทุกคน เดี๋ยวเราลงไปเอาเจ้า tumbleweed เลยนะครับหรือว่าเจ้าก้อนฟางเนี่ยง่ายมากเลยนะโอเคทุกคนพอเราบินมาตรงรถไฟแล้วนะครับผมก็จะอยู่ข้างหน้ารถไฟเลยนะครับเจ้าก้อนฟางอันนี้เนี่ยเราสามารถลงไปหยิบได้เลยนะครับโดยการหยิบได้เลยแบบนี้นะครับไม่ต้องใช้ระเบิดด้วยนะดูดิทุกคนไม่ต้องระเบิดตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเราไม่ต้องระเบิดเลยนะ ก็เราบินทะลุแล้วก็มาหยิบได้เลยนะครับหรือว่าถ้าคนที่ยังไม่ได้แล้วต้องระเบิดอ่ะก็แค่มากดระเบิดตรงนี้นะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะขึ้นมาหยิบได้เลยนะนี่นะครับเราแค่บินมาเก็บตรงนี้นะฮะแต่ว่าระวังด้วยนะเวลาเราลงมาแบบนี้เนี่ยระวังเราจะตกแล้วก็ตายได้นะครับเนี่ยถ้าเราแบบว่าลงไม่โดนนะครับดูดิลงไม่โดนรถไฟเราก็ตายได้นะฮะก็บินไปง่ายกว่านะทุกคนง่ายกว่าปากัวนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์มานะครับก็หวังว่าจะได้กันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มาดูใหม่นะครับก็จะทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับไม่ต้องไปปากัวตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเราขึ้นรถไฟปกติเนี่ยเราต้องปากัวไปยาวๆเลยใช่ไหมถ้าเราขึ้นรถไฟตรงนี้เนี่ยไม่สามารถใช้เวทมนต์อะไรได้เลยนะครับแถมมีกับดักกระสุนปืนนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับตกรถไฟตายได้ด้วยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับมาบอกเทคนิคนะครับการเอาเจ้าก้อนฟางนะครับหรือว่าเจ้า tumbleweed เนี่ยง่ายๆนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ทำไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ผู้เล่นใหม่จริงๆก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย